วันนี้มาอยู่กับเครื่องปริ้น Epson แอล สามสองหนึ่งศูนย์ นะครับ เครื่องนี้ลูกค้าแจ้งมาหมึกไม่ออกเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องแล้วก็ทำการ print test ก่อนนะครับ ลูกค้าบอกว่าสั่งล้างหัวพิมพ์แล้วก็ไม่ออกนะครับผม สีน่าจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีเหลืองเนี่ยที่จะไม่ออกนะ แต่เราจะซ่อมเครื่องทุกครั้งเราต้องเช็คก่อนนะครับ เปิดเครื่องนะครับ สั่งปริ้นดูว่ามันมีปัญหาตรงไหนไหมเราอย่าเพิ่งไปแกะเครื่องนะครับผม ไม่งั้นถ้าเราไปแกะเครื่องเนี่ยมันมีอาการอื่นเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะตรวจเช็คยากนะครับ มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะ ลูกค้าอาจจะไม่พอใจในกรณีที่ถ้ามันมีอาการเพิ่มเติมมานะครับ เราต้องเช็คให้ลูกค้าให้ชัวร์ก่อนนะครับ เพื่อที่นะครับลูกค้าจะได้สบายใจในการใช้งานนะนะครับ เราจะเป็นเช็คออกมาก่อนว่าสีไหนที่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะสอนแกะเครื่องรุ่นนี้ด้วยนะ บางคนแกะนะครับ ดูด้านในไม่ได้นะครับ เพราะมันจะมีขาล็อกอยู่ตรงนี้นะรุ่นนี้ฮะ ดึงกระดาษปกตินะครับ อ๋อสีแดงครับ สีแดงที่มีปัญหา สีแดงไม่ออกนะครับผม นี่นะครับ สีแดงไม่ออก สีดำมีปัญหานิดหนึ่งนะฮะ จุดหนึ่งนะก่อนอื่นนะครับ เราจะยกฝาเครื่องขึ้นเพื่อที่จะดูตลับหมึกนะครับ ในตัวเครื่องนะ รุ่นนี้ไม่ต้องแกะน็อตนะครับ มันไม่มีน็อตเหมือนตัว แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือ แอล สามหนึ่งห้าศูนย์ นะ เรายกขึ้นมาตรงนี้มันจะมีล็อกตรงนี้ครับ เนี่ยล็อกตรงเนี้ย เนี่ยตรงมือผมตรงนี้ครับ เราเบี่ยงนะครับ เบี่ยงด้านในล็อกนะครับผม จะเป็นล็อกตรงนี้นะ เห็นไหมล็อกตรงนี้ฮะ เราเบี่ยงนะครับ เบี่ยงนิดนึงนะ ง้างตัวข้างล่างนิดนึง มันก็จะออกจากล็อกก็ยกขึ้นแบบนี้นะ จะได้เอาอะไรมาค้ำไหมครับ ไขควงมาค้ำไว้ก็ได้นะ นี่ครับผม จากนั้นเราถอดสายตัวนี้ออกมานะครับ สายเด่นหมึกหรือสายหมึกทิ้งนะ ถอดออกจากกล่องครับแบบนี้ เดี๋ยวเราจะสั่งล้างหัวพิมพ์นะนะครับ สั่งล้างหัวพิมพ์เดี๋ยวเราจะต่อนะครับ ต่อสายหมึกออกมาข้างนอกนะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้สลิงเอานะครับ เสียบเข้าไปครับ เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องก่อนนะ ปิดเครื่องเดี๋ยวผมจะเอาตลับออกมานะครับ ตอนนี้ตลับมันติดนะ ให้เรามาเลื่อนตรงเดือยนะครับ เลื่อนหาตัว พอเลื่อนหาตัวเดือยมันจะล็อกแต่ตีลงเราจะดึงออกมาได้นะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะดูตัวนี้ก่อนนะครับ ดูไอ้ตรงตลับหมึกก่อนนะว่า มันมีน้ำหมึกหรือเปล่านะ สีแดงนะ ผมว่าสีแดงมันไม่มีน้ำหมึกนะเพื่อนๆเห็นไหม ดูดน้ำหมึกเข้า syringe นะ ใช้ syringe ครับดูดน้ำหมึก นี่นะครับ แล้วมาเปิดจุกตรงนี้ แล้วปิดลงนะ เดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์รอบนึงนะครับ ดูว่าน้ำหมึกจะออกไหมนะ เช็คสีอื่นด้วยนะครับ ดูว่าสีอื่นมีปัญหาด้วยหรือเปล่านะ จากนั้นเปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องแล้วผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านคอมหนึ่งรอบนะ จากนั้นเราจะสั่งล้างหัวพิมพ์หนึ่งรอบผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผม เราสั่งล้างสังเกตตัวนี้นะครับ ถ้ามันดูดหมึกมาได้ก็แสดงว่าปั๊มพวกนี้ไม่ได้มีปัญหานะ อ่าเห็นไหมครับ เนี่ย ถ้ามันดูดหมึกมาได้แบบนี้ก็ปั๊มก็ปกตินะครับ อันนี้ผมว่าคิดว่าน่าจะใช้ได้นะ อันนี้รอประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาล้างหัวพิมพ์ไม่เสร็จ เดี๋ยวเรามา print test ดูกันว่าสีแดงจะออกไหมนะครับ อันนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ หลังจากที่เราล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลอง print test ดูนะ ว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่า หมึกจะออกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราดูดหมึกเข้าในตลับตอนล้างหัวพิมพ์หมึกก็ดูดไปนะ ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้นะครับ น่าจะใช้ได้ น่าจะไม่เป็นอะไรมาก เวลาหัวไม่ออกหมึกไม่ออกเราก็ต้องเช็คด้วยนะครับ ว่าตัวตลับมีปัญหาหรือเปล่า แล้วการปริ้นของเราเนี่ยปริ้นต่อเนื่องเยอะไปหรือเปล่า เราไม่ได้พักหรือเปล่านะครับ ต้องดูด้วยนะ ถ้างานปริ้นเยอะมากอาจจะแบบปริ้นเอกสารไม่ควรเกิน สามสิบ แผ่นต่อการสั่งงานหนึ่งครั้ง ถ้าปริ้นสีไม่ควรเกิน สิบ แผ่นนะ ควรพักสัก หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วสั่งใหม่เพื่อให้จะให้น้ำหมึกมันจ่ายลงหัวพิมพ์ได้นะครับ เห็นไหมครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ นี่ครับ ออกมาครบนะครับ ผมใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าใครที่มีปัญหานะครับ ถ้าใช้งานประจำอยู่แล้วแล้วมันไม่ออกก็เช็คตามนี้ดูนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็ใส่เข้าคืนนะ เครื่องปริ้นนะถ้ามันใช้งานประจำแล้วมันออกมันไม่เป็นอะไรมากหรอกครับ ก็ต้องเช็คนะครับ หนึ่งตัวตลับนะครับ ถ้าเราเช็คตลับแล้วนะครับ ผม มันไม่ได้มีปัญหาก็ต้องดูชุดปั๊มมันเสียหรือเปล่านะครับนี่ประมาณนี้แหละนะครับ ผม ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับผมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ